เฮล lo สบายดีมันนีสิพามาทักลายง่ายๆเนาะลายโบยากเวลาเฮาเห็ดตองมันเฮาเห็ดตองสี่ตองเนาะลายนี้จะมีสี่ตองคันเฮายจะเค็ดไ่สมัยหฮาก็เอานับเป็นสี่สี่ไปเนาะค่อยสีเห็ดสาวสี่ตองเมื่อเฮาเห็ดตองตามความยาวที่เฮาต้องการแล้วเนาะแถวที่หนึ่งแถวทำอิฐ เมนเทาจะมาทักลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งไปจนให้มันมืดแถวเลยเนาะ ต่อมาจะเป็นแถวที่สองแถวทั้งหลังไม่ให้ห้าทักคือกับแถวทําอิดนั่นแหละลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งไปจนให้มันมืดแถวเลย ต่อมาจะเป็นแถวที่สามแถวที่สามม้นไฮเฮาทักทักขึ้นหนึ่งแล้วก็ทักลงสามทักขึ้นหนึ่งทักลงสามแบบสิบไปจนให้มันเมดแถวเลย ต่อมาจะเป็นแถวที่4มเมนไฮเฮาทักขึ้น3ทักลงหนึ่งทักขึ้น3ทักลงหนึ่งแบบสี่ไปจนให้มันเมดแถวเลย ต่อมาจะเป็นแถวที่ห้าแถวที่ห้าทั้งหน้าเม่นให้ห้าทักคือแถวทําอิดนั่นแหละทักลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งไปจนให้มันเมดแถวเลย วัดนี้แถวที่หกแถวที่หกก็คือกับแถวที่ห้าเฮาทักคือกับแถวที่หาลงหนึง่งขึ้นหนึง่งลงหนึง่งขึ้นหนึ่งไปจนให้มันมืดแถว แถวที่เจ็ดี้แถวทั้งหน้าแถวที่เจ็ดไม่แน่เ้าทักลงสองทักขึ้นหนึ่งทักลงสามวันนี้จะกลับขึ้นไปทักขึ้นหนึ่ง ลงสามคืนหนึ่งลงสามไปจนให้มันเหลือสองตองสุดท้าย สองตรงสุดท้ายแม้นให้เฮาทักขึ้นหนึ่งแล้วก็ทักลงหนึ่งต่อมาจะเป็นแถวที่แปดแถวสุดท้ายเนาะจะเป็นทางหลังแม่นให้เฮาทักขึ้นหนึ่งทักลงหนึ่งทักลงสามเออทักขึ้นสาม แล้วันนี้เขาจะกลับคืนไปทักลงหนึ่งขึ้นสามลงหนึ่งขึ้นสามไปจนให้มันเหลือสามตรงสุดท้ายเนาะ เรือสามตรงสุดท้ายเม่นเฮาทักลงหนึ่งแล้วก็ทักขึ้นสองเวลาเ้าทักออกมามันก็จะเป็นลายแบบซีเนาะอันนี้ทางหน้าอันนี้จะเป็นทางหลังลายนี้มีแต่แปดแถวเนาะเฮาทักแถวที่หนึ่งไปฮอดแถวที่แปดแล้วก็ับคื้นไปทักแถวที่หนึ่งขึ้นง่ายๆ